สำหรับประเด็นก่อนที่จะได้ไปพักฟังเพลงแล้วก็แต่เดี๋ยวได้แล้งกับท่านผอ.อุตุนะคะว่าอากาศในวันนี้เป็นพันพลือกันมังยินดีพาไปแล่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลลงไปพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เยี่ยมและก็ให้กำลังใจกับพี่น้องที่อพยพไปอยู่ที่ศูนย์พักชิปปิ้งชั่วคราวท่านไปพบปะไปแล้งกับพี่น้องอย่างใกล้ชิด เรียกได้ว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับคนที่จากบ้านเรือนไปอาศัยอยู่ที่ศูนย์พักพิงนายโสภณ ซารัมย์รองนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมและก็ให้กำลังใจกับพี่น้องที่ศูนย์พักพิงที่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วยชื่นชมและก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนยืนยันว่ารัฐบาลจะดูแลพี่น้องให้เต็มที่เทสุดนะคะโดยเฉพาะผู้ที่ได้รับผลกระทบเพื่อให้พี่น้องสามารถที่อีล็อบไปใช้ชีวิตแบบปกติโดยเร็วท่านก็ได้เข้าไปเยี่ยมทหารที่ได้รับบาดเจ็บโดยที่โรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์ในขณะที่นายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมพี่น้องที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่ศูนย์พักพิงจังหวัดศรีสะเกษจัดกิจกรรมสันทนาการเพื่อลดความตึงเครียดฝึกอาชีพสร้างงานสร้างรายได้หลังสถานการณ์คลี่คลายค่ะพลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็ลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจกับพี่น้องที่อพยพโดยนำวงดุริยางค์มณฑลทหารบกที่สองห้าไปเล่นดนตรีด้วยยังหม่ำจกมกนะคะยังเทโพงามด้วยเนาะเออเล็กเช้าเนี่ยก็ฟังข่าวของเอ่อ ของพี่ปู <laughs> ก็พี่ปูบุญมาซีมาดไปแล้วนะคะว่าเออตลกไปเป็นกำลังใจด้วยเนาะแล้วก็ไปร้องเพลงไปเล่นกิจกรรมเมื่อกับสร้างความผ่อนคลายให้กับผู้ประสบภัยด้วยในขณะที่รองนายกรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมด้วยนะคะก็สั่งให้ช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับผลกระทบอพยพกลุ่มเปราะบางอำนวยความสะดวกด้านการคมนาคมภายในศูนย์พักพิงแล้วก็สั่งปิดเส้นทางเสี่ยงชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดตราดเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องจนว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะสาธารณสุขก็ได้เปิดศูนย์พักพิงเพิ่มขึ้นอีกเก้าร้อยเก้าสิบห้าจุดจัดทำแผนทางดูแลแผนแนวทางในการดูแลผู้ป่วยหลังไตในศูนย์พักพิงแล้วก็สร้างทีม เอส ที ที่ เอ่อ เอส อาร์ อาร์ ที นะคะสนับสนุนการดูแลศูนย์พักพิงขนาดใหญ่ที่มีผู้พักพิงมากกว่า หนึ่งพัน คนขึ้นไป ยี่สิบเจ็ดแห่งในวันนี้ด้วยนะคะนี่คือในโซนพื้นที่ของชายแดนไทยกัมพูชาค่ะก็เอามาบอกกันนะคะ